สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปคำทำนายโทเค็นนะฮะ ซึ่งเป็นการโหวตนะในชุมชน Open Chat นะ ก็เอ่อมีการโหวตให้ทำนายโทเค็น เอ่อ GVR นะ ก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้เอ่อเป็นผลโหวตลำดับที่หกนะฮะ ก็ ผมไม่รู้จักนะฮะ ต้องยอมรับอย่างนี้ แต่ด้วยความว่าวิชาโหรเนี่ยแม้ว่าจะไม่รู้จัก ถ้าถ้าเรามี เรามีวันเกิดนะ เราก็สามารถทำนายได้นะ สามารถทำนายได้ ปัญหาก็คือว่า เอ่อข้อมูลโทเค็นเนี่ยเป็นข้อมูลที่หาวันเกิดง่ายกว่าคอยนะ หรือถ้าเกิดมันก็ต้องดูด้วยนะว่าเป็น chain อะไร ถ้ามันเป็นเอ่อ chain ของ Binance Chain อะไรเงี้ย หรือ Ethereum อะไรพวกนี้ อันนี้มันจะดูวันเกิดง่ายนะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นของทอนก็ดูวันเกิดยากอยู่พอสมควร ปัญหาสำคัญที่สุดก็คือว่าตัวตัวโทเค็นนี้เนี่ยนะฮะมี chain ทั้งหมดเกิดขึ้นอยู่สอง chain ด้วยกันนะ ก็คือ Binance อ่า Binance Smart Chain กับ Ether นะ ปัญหาก็คือว่า เอ้า แล้ววันเกิดเขาอ่ะ มันอยู่ chain ไหน เออ มันอยู่ chain ไหน อันนี้ก็ผมว่าหลายคนก็สงสัยนะฮะ หลายคนก็สงสัย วิธีการง่ายมากฮะ ก็คือ chain ไหนวันเกิดมันเกิดก่อนก็อันนั้นแหละนะฮะ อย่างก็กรณีนี้เนี่ย เออ มันปรากฏว่าไอ้ตัวโทเค็นนี้เนี่ย มันอยู่ใน Binance Smart Chain นะ เออ บี เอส ซี ไอ้ตัว Binance Smart Chain เนี่ยวันเกิดเขาคือวันที่ ยี่สิบ นะฮะ เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้แหละนะ ซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะ ส่วน Etherscan เนี่ยนะฮะ เอ่อ ปรากฏว่าวันเกิดเขาเนี่ยนะฮะ จะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะ ซึ่งมันหลังอ่ะ พอมันหลังเนี่ยเราต้องไปถือวันเกิดแรกนะ เราก็ต้องผูกวันเกิดแรกคือ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะของปีนี้ ซึ่งโทเค็นตัวนี้เองเนี่ย เออมีประวัตินะฮะ ราคาขึ้น นะฮะ อันนี้นะในวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเจ็ด เวลาสอบลัคนาเนี่ย เราก็ต้องสอบย้อนว่ามันขึ้นน่ะ มันขึ้นเพราะอะไร เราก็มาดูนะ ผมก็เลยผูกไว้เลยนะ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ไอ้วันนั้นเนี่ยมันมีพระศุกร์นะ เนี่ยต้องอังคาร ซึ่งพระศุกร์เขาได้ตำแหน่งวรโคนวางนี่มันก็ให้ร้อยเป็นร้อยนะ หมายความว่า เดิมเนี่ยมันได้ตำแหน่งอะไร เอ่อ ได้ตำแหน่งใหญ่อยู่พอสมควรนะฮะ เพราะว่าพระศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้มันเป็นมหาจักรใช่ไหม มหาจักรแล้วเป็นวรโคนวางด้วย ร้อยเป็นร้อยเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยพระศุกร์เนี่ยต้องอังคารเนี่ยโอกาสที่อะไรฮะ ราคามันดีดก็สูง แล้วประจวบเหมาะกับวันนั้นเนี่ยจันทร์ต้องราหูนะ เข้าเกณฑ์โชคอีกเกณฑ์หนึ่งเขาเรียกเกณฑ์จันทร์ต้องราหูสู่นิยมดมโชคในชะตานะฮะ อันนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่ผมเคยให้เกณฑ์เว็บใหญ่เว็บเล็กกันแหละนะ เสร็จแล้วเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ย ดาวพฤหัสเขาอยู่นี่แล้วเขาเดินเลยไปแล้วนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าดาวพฤหัสเนี่ยจะต้องเดินเวียนรอบมาราศีสิงห์อีกรอบหนึ่ง นะฮะ ส่วน ถ้าจะเร็วๆนี้เนี่ยนะจะอาศัยดาวดวงไหนได้บ้างก็คือราหูนะโคจรมาทับเสา ไอ้ราหูโคจรมาทับเสาเนี่ยนะมันก็จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกเก้า นะถึง สิบ มิถุนายน เจ็ดหนึ่ง ฉะนั้นโทเค็นนี้เนี่ยถ้าจะหวังนะฮะแบบ เล่นสั้นเล่นสั้นก็ต้องเน้นที่พระศุกร์เนี่ยต้องอังคารนะแล้วถามว่าพระศุกร์ต้องอังคารเนี่ยใกล้จะต้องกันหรือยังเอาวันนี้วันที่ เท่าไหร่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะตอนนี้พระศุกร์เนี่ยอยู่ในราศีตุล อ่าอยู่ในราศีตุล ฉะนั้นแล้วเนี่ยพระศุกร์อยู่ในราศีตุลเนี่ยจะโคจรไปอยู่ในราศีธนูเนี่ย นะ ก็จะอยู่ในช่วงปลายปี นะจะช่วงปลายปี เอ่อจะอยู่ในช่วงวันที่ แปดธันวานะแปดธันวาไปจนถึงต้นเดือนมกราแปดธันวาของปีนี้นะ แปดธันวาของปีนี้ถึงต้นเดือนมกราพระศุกร์ก็จะไปอยู่ตรงนี้ราศีธนูเป็น อ่าเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าตำแหน่งมหาจักรนะแล้วดาวมันดีด้วยฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ราคาจะดีดตัวขึ้นเนี่ยก็เป็นสูงฉะนั้นเวลาจะเข้าเราไปดูกราฟ ปัญหาก็คือตัวโทเค็นนี้เนี่ยนะฮะกราฟก็ไม่ได้ถือว่าหวือหวานะเพราะมันเคยขึ้นไปแล้วรอบนึงแล้วมันก็ลงมาเนี่ยใช่ไหมถามว่าอยู่ในกรอบ sideway ไหมก็ถือว่ากรอบ sideway แต่ก็อาจจะแพงหน่อย นะแพงกว่าตรงนี้นะแพงกว่าตรงนี้ นะราคาเคยดิ่งลงมานิดนึงนะเออเราก็ดีดกลับขึ้นไปฉะนั้นแล้วเนี่ย การลงทุนพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องเน้นเหมือนซื้อหวยนะเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำอะไรเอาไปใช้อะไรนะฉะนั้นก็เหมือนซื้อซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้นะเผื่อจะมีโชคใหญ่เผื่อจะมีโชคใหญ่อันนี้ก็ฝากเอาไว้ส่วนคนที่จะดูว่าเออมันไปซื้อตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยคุณเข้าไปใน CoinMarketCap แล้วคลิกคำว่าตลาดอ่ะ มันก็จะมีว่าเออมันมีของของ Exchange อะไรบ้างก็มี Gate ไอ โอ L Bank Bitmart ใช่ไหมที่ ดูแล้วเนี่ย พอ read ดูแล้วเออมันน่าจะเขาเรียกว่ามันเป็น Exchange ที่เรารู้จักนะ รู้จักอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะคุณต้องไปศึกษาให้รอบคอบ เพราะการลงทุนในเหรียญที่เราไม่รู้จักเนี่ยคุณต้องซื้อเหมือนแทงหวยอย่างเดียวอะนะ ถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ถูกกันนะเออฉะนั้นจะมาโวยวายไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้ศึกษาถ้าเกิดเราจะถือแบบยาวๆเลย แบบหุ้นเนี่ยคุณต้องศึกษาพื้นฐานดูผลประกอบการดูหลายๆอย่าง แต่โทเค็นเนี่ยหรือ coin เนี่ยบางทีจะไปเอาแน่ไม่ได้นะคุณก็รู้ข่าวอยู่ Exchange บาง Exchange ขนาดเป็น Exchange ระดับสองของโลกยังโกงได้เลยนะจะไปเอาแน่อะไรมันไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยเงินที่ลงทุนต้องเป็นเงินหวยเท่านั้น เงินซื้อหวยอ่ะเออเงินซื้อหวยเท่านั้นเป็นเงินที่ถึงจะเป็นเงินเย็นนะ คุณก็ต้องคิดเยอะๆนะคิดเยอะๆผมเนี่ยซื้อไอ้พวกคริปโตเนี่ยใช้เงินแบบซื้อหวยทั้งนั้นอ่ะเก็บแบบเงินหวยแล้วผมจะมาดูว่าเออปีปีหนึ่งผมซื้อหวยไปเยอะเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าเคยนับอยู่เหมือนกันนะเยอะเหมือนกันฉะนั้นแล้วเนี่ยก็วางแผนการลงทุนให้ดี แต่ไอตัวจำนวนศูนย์นี่มันก็เยอะอยู่นะ เออฉะนั้นเนี่ยถ้ามันตัดศูนย์ไปได้สักสี่ตัวนี้ก็เป็นสุลต่านได้นะแต่คุณต้องไปดูอุปทานมันด้วยนะเอออุปทานมันด้วยแล้วไปดูโปรเจกต์มันด้วยไม่ใช่ว่ามันเป็นโทเค็นแล้วบางทีถ้าเกิด dev เนี่ยเขาทิ้งโปรเจกต์นี้ก็จบเลยนะ เออจบเลยนะมันจะไม่เหมือน coin เพราะมันจะหยิบมาพัฒนาไม่ได้นะโทเค็นเนี่ยฉะนั้นแล้วเนี่ยโทเค็นเนี่ยต้องระวังนะฮะส่วน coin เนี่ยมันสามารถหยิบมาพัฒนาได้นะอย่างก็ เมื่อวานนี้ผมก็พูดเรื่องนี้อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณค่อนข้างสูงแต่ถ้าเกิดจะแทงหวยเอาเอารวยทางลัดอันนี้ แล้วแต่เลยนะผมก็บอกช่วงเวลาให้แล้วนะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคลิปใน